เก็บในไว้ไปปลูกก่อน
เป็นไง
ครับท่านผู้ชม ทราบไหมนี่คืออะไร มันลิ้นจี่ใช่ไหม มันคือ ลิ้นจี่ป่านะครับ ภาษาอีสานเอิ้นว่าบักแงวนะครับ บักแงวคล้ายๆลิ้นจี่มากเลยเนาะ แต่ภาษากลางนั้นจะเรียกว่าคอแลนนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเก็บคอแลนนะครับ คอแลนนี้มาจากอีสานนะครับ ไปดูว่า เพื่อนๆก็จะเก็บคอแลนกันยังไงเนาะ ไปดูกันเลย
ปาดเบิ่งบักแงวเบิ่งบักแงว
น้องของใครนี่เนาะ
ดกคักดกเนี่ยปาด ใครอยากบอกเด้อเดี๋ยวสิส่งไปให้ดอก บักแงว มาขึ้นบักแงว ปาดดกหลายดกคักดกเนี่ย ปาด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  ผู้ใดอยากกินก็บอกเด้อสิส่งไปให้ เอาเงินส่งเงินค่าส่งมานะเดี๋ยวสิส่งไปให้
เก็บในไว้ไปปลูกก่อน
เป็นไง
มาได้อค่ะบักแงว ภาษากลางเขาเอิ้นหยังอะฮอลฮอลแลนด์บ่
คอนแลนด์
คอนแลนด์อ๋อ แซ่บๆเด้อค่ะตัวนี้หวาน น้ำฉ่ำ เขากินกับอีหยังกันเนาะ กินกับน้ำปลา เออ แก้วน้ำปลาหวานซอสสดใส่ข้าวคั่วนำเด้อค่ะแซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่ง ผู้ใดใส่แต่บักพริกกับน้ำปลาลองใส่ข้าวคั่วมันสิแซ่บขึ้นมาอีก หวานหวาน ดกหลายไปห้านพากันไปห้านเอาเดี๋ยวไปขั้นรถหนึ่ง รถเบนซ์
ขอบคุณสำหรับการติดตามชม คลิปบักแงวนะคอแลนนะครับ ชอบกดไลค์กดเลิฟ กดติดตามให้ที่แดนบ้านทุ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ